เป็นการนั่งดูทีวีที่ชิลมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ย คนเราก็ต้องนอนดูทีวีท่านี้แหละค่ะ เพราะว่ามันสบายแข้งสบายขานะทุกคน โอ้โห แหกมากบอกเลยว่าแหกมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันเลย ห้องนอนเดี๋ยวนะ <coughs> ขอเสียงใหม่ ห้องนอนนั่นเองนะคะเมื่อพูดถึงห้องนอนเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สึกง่วงขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นห้องที่เราเนี่ยอยู่นานที่สุดและก็อยู่บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นห้องนอนของเราเนี่ยมันก็ต้องน่าอยู่ใช่ไหมอ่ะในวันนี้เราจะมาเล่นแมปที่ชื่อว่าห้องนอนกันนั่นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ดูแปลกๆนะเพราะว่ามีที่ไหนแมปห้องนอน แล้วเข้าไปเล่นอะไรทำไมเราต้องเข้าไปเล่นในแมปห้องนอนด้วย เอาแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยกับแมปห้องนอนนั่นเองนะ ไปเล่นกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ในแมปแล้วนะคะ เราต้องกระซิบนิดนึงเพราะว่าเพื่อนเรากำลังหลับอยู่นั่นเองอย่าบอกนะว่าเราต้องกระซิบทั้งคลิปเลย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าใครจะบ้ามาเล่นเกมกระซิบทั้งคลิปเลยนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้นะพี่นิวก็มาอยู่ที่แมปห้องนอนแล้วนะคะ และนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห มีชั้นวางรองเท้าด้วยนะคะ นี่ดู มีชั้นวางรองเท้า อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปห้องนอนกันเลย วู้ฮู้ ดูเป็นห้องนอนที่สวยมากเลยอ่ะ ดูดีนะ ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาประมาณเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> อะไรคือการมานั่งตรงนี้อ่ะ มีแอนิเมชันนั่งตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองเอ้ยไม่ตีเป็นเวลาประมาณตีอะไรเนี่ยดูไม่ค่อยออกนะ ตีหนึ่งนะ ตี 1:40นะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กัน ก็จะมีคนอยู่ในห้องนอนเพียบเลยนะ มีทั้งนั่งนั่งนอนนอนอันนี้ก็สามารถนอนเล่นได้นะไหนลองดูซิเฮ้ยทำไมเรานอนไม่ได้ทำไมเพื่อนเรานั่งได้อะเนี่ยก็เป็นการ นั่งเล่นที่พื้นนะคะกดมงกดหมอน <laughs> แอนิเมชันดูดีนะทุกคน ต่อมามานอนบนเตียงกัน นี่คือการนอนบนเตียงนะคะ เป็นการนอนบนเตียงที่ดูสบายมากเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องทำการนอนหลับนะทุกคน เพราะว่าอย่างเพื่อนคนนี้ก็นั่งหลับอยู่นะคะ จะกระซิบทำไมเนี่ย เฮ้ยเจ็บคอพอแล้ว หลังจากที่เรานอนแล้วนะคะ มาดูนี่กัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ สามารถเปิดม่านได้ปะเปิดม่านได้ด้วยนะคะ ข้างนอกนี่ฝนกำลังตกเลยนะทุกคน อุ๊ย นี่ไงตรงนี้ก็สามารถนั่งหลับได้ด้วยนะคะ ดีเวอร์ เดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า นี่เลย นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ สามารถมีท่าทางแอนิเมชันนะคะ แบบว่าดูวิวดูฝนอะไรแบบนี้นะ เป็นการดูวิวที่หวาดเสียวมากเลยเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะตกแล้วนะคะดูดิ โอ้โหนี่เราอยู่ตึกชั้นอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันดูสูงเหลือเกินอารมณ์เหมือนว่าอยู่คอนโดนะคะบรรยากาศฝนตกแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าน่านอนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะนี่ไงชอบตรงนี้นี่อันนี้คือการนอนเล่นนะ โอ้ชิลมากเลยเหมือนกับว่ามานอนเล่นดูบรรยากาศฝนตกนะคะโอ้โห นี่มันคอนโดหลักล้านเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยถ้าเกิดจะมีวิวดีขนาดนี้ดูดีเวอร์นะใส่หัวไปมาดุกดิกด้วยนะเป็นไงชิลเวอร์นะทุกคนตรงนี้เราก็สามารถนั่งนอนได้เอาเดี๋ยวนะท่าอะไรอ่ะเดี๋ยว นี่คือท่าอะไรนี่ ท่าเหมือนกำลังจะปลดอึนะคะยังไง What that <laughs> ทำไมมานั่งริมขอบแบบนี้ล่ะเฮ้ยนั่งริมขอบโซฟาเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมีการขึ้นไปนอนบนตู้ด้วยนะเป็นยังไงล่ะขึ้นไปนอนบนตู้เลยนะแล้วก็เข้ากับยุคสมัยมากเลยนะมีการแบบว่ามีแมสนะวางอยู่ตรงนี้ด้วยอารมณ์เหมือนกับว่าพอเราจะนอนแล้วใช่ไหมแล้วก็ถอดแมสนะคะแล้วก็วางมันไว้ตรงนี้ <laughs> เข้ากับสถานการณ์ทีเดียวนี่เราสำรวจห้องหมดหรือยังเนี่ยเฮ้ยอันนี้คือห้องอะไร ห้องอะไรเข้าไปได้หรือไม่ คือเข้ามาได้ด้วยอ๋อห้องน้ำนะคะนี่คือห้องน้ำนะทุกคนเฮ้ยดีนะมีท่าทางแบบว่าแอนิเมชันล้างมือส่องกระจกแปรงฟันดำน้ำดูปะการังไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่แล้ว <laughs> แล้วก็มีท่าทางอาบน้ำไหมอาบน้ำนะคะสามารถเข้าไปอาบน้ำได้หรือไม่แต่กดน้ำยังไงกดน้ำไม่ได้นะดูดีนะมีห้องให้ครบเลยนะห้องน้ำนั่งอือได้หรือไม่นั่งอือไม่ได้เหรอสงสัยส้วมเต็มนะคะปิดฝาชักโครกแบบนี้อ่ะหลังจากที่เราไปดูห้องน้ำมาแล้วห้องนี้มีอะไรเฮ้ย ห้องนี้คือหุ้ย วู้สุดยอดเลย ห้องนี้คือห้องอะไรนี่ทำไมมันดูกว้างมากเลยนะคะเหมือนกับว่าเป็นห้องรับแขกเหรอห้องพักผ่อนหย่อนใจนะทุกคนดูดีนะมาดูท่าทางแอนิเมชันกันเฮ้ยเดี๋ยวนะนอนห้อยหัวก็ได้เหรอ นอนยังไงนอนห้อยหัวอันนี้คืออะไรอันนี้คือนอนเล่นนะมีการตีคงตีขาไปมาด้วยนะดูชิลเวอร์นะทุกคนดูดี <laughs> ตลกดีนะห้องนี้มันเหมือนเป็นห้องอารมณ์แบบว่าห้องดูหนังนะคะแต่ว่ามันไม่มีทีวีดิหรือว่าเจ้าของห้องเนี่ยไม่มีเงินซื้อทีวีนะคะก็เลยปล่อยเป็นห้องว่างๆไปก่อนนะคะอันนี้ก็คือการนั่งเล่นนะนั่งชิลอะไรแบบนี้ดูดีนะ แต่ชอบท่านี้มากเลยนะคะเอาขาขึ้นแบบนี้นะเอาขาขึ้นแบบนี้แล้วก็เอาหัวนอนลงมาแบบนี้นะเชื่อว่าชีวิตจริงคนเราเนี่ยต้องเคยนอนท่านี้แน่นอนนะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแบบที่ให้เรามาดูว่ามันมีท่านอนอะไรบ้างนะคะอ๋อนี่ไงทีวีอยู่นี่นะโอ้โหเป็นการนั่งดูทีวีที่ชิลมากเลยนะแต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยคนเราก็ต้องนอนดูทีวีท่านี้แหละค่ะเพราะว่ามันสบายแข้งสบายขานะทุกคนโอ้โหแหกมากบอกเลยว่าแหกมากนี่ก็เป็นทีวีนะคะแล้วก็มีแอนิเมชันไปนั่งตรงหน้าทีวีด้วยว้าว คือแบบทุกคนต่างมีมุมของตัวเองนะก็อย่างว่านะคะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงกักตัวนะคะเราก็ต้องอยู่แต่ในห้องแบบนี้แหละค่ะคือมันอาจจะดูน่าเบื่อนะแต่พี่นิวคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีๆนะคือเราก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ออกไปไหนเลยก็มานั่งนั่งนอนๆอยู่ในห้องนอนแบบนี้นะตอนนี้เดี๋ยวนะเช้าเหรอโอ้มีตอนเช้าด้วยนะคะอ่ะตอนนี้ก็สว่างแล้วนะแต่ฝนก็ยังตกอยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่นิวขอไปนอนฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ นอนฝั่งนี้นะหันหน้าออกไปทางหน้าต่างโอ้โหดูดีนะดูดิ นอนหลับไปด้วยดูฝนไปด้วย คือแบบมันดูฟินนะทุกคนดูดิมองจากข้างนอกหน้าต่างนะคะดูดิดูฟินมากเลยอ่ะโอ้โห เป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะถ้าเกิดชีวิตจริงนี่คงฟินน่าดูอ่ะต่อมาไหนๆเราก็เล่น map เกี่ยวกับห้องนอนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเข้ามาดูห้องนอนนี้กันเป็น Cute Bedroom นะหรือว่าห้องนอนแสนน่ารักนั่นเองอ่ะอยากรู้ว่าจะน่ารักแค่ไหนเข้าไปดูกันเลยตอนนี้นะพี่นิวเข้ามาอยู่ใน map Cute Bedroom แล้วนะใน map นี้เดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวคือมีหลายห้องมากเลยเหรอเนี่ย oh my god อ่ะสมมุติเข้าไปในห้องนี้ก่อนละกันนะ เอาเฮ้ยเข้าได้ปะเนี่ยอ้าวเฮ้ยทำไมมันเข้าบ่ได้เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าวแล้วห้องไหนเข้าได้อ่ะห้องนี้เหรอวู้ ห้องนี้แค่เห็นจากหน้าต่างก็รู้แล้วว่าสวยนะเข้าได้ปะว้าวสุดยอดเลยโอ้โห เป็นห้องนอนในฝันเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยไม่มีแอนิเมชันท่าทางการนอนนะคะการนั่งก็ไม่มีมันแค่ให้เรามาดูว่าเป็นห้องนอนที่น่ารักมากๆเลยนะทุกคนแล้วมีห้องไหนเข้าได้บ้างเนี่ยเฮ้ยห้องนี้เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ว้าวโอ้โห พอเข้ามานี่แบบ Amazing มากเลยอะเฮ้ยดูดีนะเฮ้ยทุกคนนี่มันแบบว่าเป็นห้องนอนในฝันเลยก็ว่าได้นะโอ้โห มีแบบว่าตู้เสื้อผ้านะอันนี้เป็นชั้นวางรองเท้าคือในชีวิตจริงเนี่ยทุกคนอยากมีห้องนอนแบบนี้เลยนะคือแบบมันดูดีนะมีท่าทางการนั่งอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นโซนดูทีวีนะคะเนี่ยมีเลมากินด้วยนะระหว่างดูทีวีไปด้วยแล้วมาดูเตียงนอนกันนี่คือเตียงนอนนะคะนอนได้ปะนอนได้ด้วยนะโอ้เยี่ยมเลยห้องนี้เนี่ยมันสุดยอดนะแต่ดูจากการตกแต่งแล้วนะเหมาะกับการเป็นห้องผู้หญิงนั่นเองนะเพราะว่ามีกระจกมีโต๊ะเครื่องแป้งมีเครื่องสำอางนะคะไม่เหมาะกับการเป็นห้องนอนผู้ชายอย่างยิ่งมันอาจจะเป็นห้องนอนในฝันของผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะมันก็ดูดีนะเฮ้ยมีโทรศัพท์ iPhone วางอยู่ด้วยนะสุดยอดโอ้โหมีโซนโน้ตบุ๊กด้วยนะโซนคอมพิวเตอร์ เฮ้ยมันแจ่มจริงๆเลยพวกโอ้โหเป็นห้องนอนในฝันจริงๆอ่ะมีห้องไหนเข้าได้อีกห้องนี้เข้าไม่ได้นะคะมาดูห้องนี้สิเข้าได้หรือเปล่าเข้าได้นี่โอ้โหห้องนี้เหมาะกับการเป็นห้องผู้ชายอย่างยิ่งเลยนะคะนั่งได้ไหมนั่งได้ด้วยนะเวลาเพื่อนมาก็มานั่งล้อมวงกันนะทุกคนเนี่ยเหมาะกับการเป็นห้องผู้ชายมากเลยนะมีเตียง2ชั้นนะทุกคนดูดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวหัวทะลุเพดานแล้ว ส่งเตี้ยไปหน่อยนะคะหัวทะลุเพดานแล้วนะคะเป็นห้องนอนที่แบบว่าดูแนว modern modern ดีนะคะเหมาะกับผู้ชาย เดี๋ยวเรากลับมาที่ห้องนอนเรากันดีกว่านะ มานอนกันดีกว่า อุ้ยเตียงเต็มแล้วอะโอ้จะนอนสักหน่อยนี่เพื่อนแย่งที่นอนเราหมดเลยนะ เราไม่มีที่นอนเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีที่นอนที่หนึ่งคือข้างบนนั้น เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นไปนอนยังไงเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนขึ้นไปนอนข้างบนนั้นได้นะเอาเฮ้ยหมอนนั่นก็แย่งที่นอนไปแล้ว แล้วเราจะนอนตรงไหนอะตรงนี้ไม่อยากนอนอะไม่นอนไม่นอนตรงนี้ เราจะไปนอนตรงที่นอน ตรงนี้ก็มีคนนอนแล้ว โอ้โห จะไปนอนไหนได้เนี่ย เพื่อนฉันไม่มีที่นอน ฉันง่วงมากเลยตอนนี้อ้าวมันไปแล้ว เราก็นอนเลยดีกว่า ในที่สุดเราก็ได้ที่นอนแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นที่โซฟาก็ตาม งั้นพี่นิวขอนอนก่อนละกันนะคะใครจะว่าไงก็ตาม ขอนอนกันแล้วง่วงมาก ขอนอนสัก24 ชั่วโมงเลยละกัน